ครับ รถติดแล้วครับ ตอนนี้ ฝนตกครับ โอ้โหถอนตอกันเต็มอะตอนเนี้ย ถอนตอไม่เคยจะจอดครับ โอ้โหยาวเลยครับ ถอนตอครับ จะได้รู้ว่าถอนตอครับโอ้โหงานนี้ครับยาวแล้ว โอ้โหผมจอดไม่ได้อ่ะ นะครับ ครับฝนตกแล้วจะ เป็นเหตุครับ โอ้โหยาวเลยอ่ะมัวมองไม่เห็นอ่ะกระจกมัว ครับ ยาวแล้วครับยาวแล้วครับ ดูเขาทำ ใส่กันสองกันสอง ไป เอาไปเอาไป ไป ถอยลงไปอีกถอยไปอีกถอยอีก อีกอีก อีก พอ เอาหกล้อนายโต้งทำอะไรครับเนี่ย ไปเลยปาด หนักกว่าเดิมอีก ได้ไหม ได้ได้อีก ต้นไม้แม่งเลยไหม ไม่ชนนะดิ เดี๋ยวมันติดสาย อ่ะ โหควันดำ โอ้ โอ้โห แน่นอน เฮ้ยมันดูข้างนี้ก่อน โอ้โหข้างนี้
เอารถมาลาก
ฮะ
เอารถมาลากดิ
มันติดข้างเนี้ย
ขับ หนักกว่าเดิมอีก
มันติดข้างนู้น
หนักกว่าเดิมอีก
มันไม่ใช่ติดข้างนี้มันติดข้างนู้น
ถอยหลังนะ
ถอยได้ไหมล่ะ
ชนต้นไม้เลยไหม
มันไม่ชนนะดิ
หักไปโน่นอ่ะจะหักออก
เออหักออกไปนู้นได้
จะไปก็หลับ
มันจะไม่ไปดิมันติดข้างนู้นอ่ะ ลองหักมาอย่างนี้เนี่ย
ไปวะทำไมวะ
ข้างเนี้ยมันจะจมอ่ะ
ต้องไปเอารถมาลากต้องเอารถมาลากไปไปกลับรถมา
ตรงไหนวะน่ะ
ใกล้
กลับที่ที่ด่านนี้ได้ได้ปะ
ได้
เอาเรื่องแล้วครับ รถหนักให้ผมรถหนักไปลากอ่ะ อ๋อ โอเคครับ
จบคุณจะหายนะ
จงหายนะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้น ครับแต่วันนี้มากับหกล้อนายโต้งครับ หลังจากไปช่วยรถติด
รถติด อย่าไปลงนะอายคนอยู่ แค่ที่อยากก็ลง หรอเหรอ
โอ้ อันนี้รถหล่อครับ
แหมเมื่อกี้ใครลาก โอ้
คันนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่เบียบแต่ไฟสีน้ำเงินเนี่ย
แล้ว โอ้โห อย่าหาทำนะ อย่างเงี้ยนี่แหละกว่าจะได้ในละคลิป ไม่สว่างว่ะสปอตไลท์ ได้อยู่ โอ้ติดกันได้เริ่มเลยลูกพี่
เอาแล้วครับ
เอาตายแล้วไปยังไงเราอะมันมันเบี่ยงขวาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยยังไม่เบี่ยงไม่เบี่ยงนู้นไกลเลย
โอ้แล้วมันติด
อย่าไปจอดซ้ายอ่ะ
จอดไหนจอดไหนจอดซ้าย
ในเลนนี้เนี่ยเลนกลางอ่ะ รถซ้ายมันจ้อด
โอ รถติดเริ่มเลยครับพี่น้องโอ้ยซ้ายมันจอดเอามุดไปนะ
ยาวอ่ะ
เราทำข่าวไง
โอ้ทำข่าว
ลูกนี้แม่งย้อนก็จอดนู่นไปไม่ได้หรอกพี่น้อง โอ้โหงานเข้าและงานงอกงาน เข้าไอ้เหลืองนะเฮ้ยเราต้องออกซ้ายนี่ ซ้ายไหม
ไม่ซ้ายไม่ได้ซ้ายแต่ทางทางจะบีบ
ซ้ายมันยังไม่บีบตรงนี้มันยังไม่บีบ เอ๊ะยังไม่บีบเออบีบเอ๊ะยังไม่บีบ
บีบ บีบ
ดูปะล่ะ ดูด้วยไม่บีบ
นั่นน่ะบีบ
โอ้แม่งเราลงตรงนี้เลยไหม อะไรวะติดอะไรเนี่ย โอ้เราเราจะไปถ่ายได้ยังไงอะแล้วเราไปอย่างเงี้ย
เราต้องคานไปก่อนไง
เราเดินไปอ่ะคุณต้องเดินไปคานไปไหน
เราต้องคานตามไปก่อนอ่ะมันข้างหลังมันก็ต้องมาติดอยู่แล้วอ่ะ
แล้วเราดักไปยังไงวะ
ข้างขวามีรถจอด
ดัก คือมันไม่มันเบี่ยงขวาให้วิ่งเลนขวาสุดหรือวิ่งเลนกลาง
วิ่งเลนกลางก่อนแล้วไปเบี่ยงขวาตรง
แล้วเราจะไปจอดไหนจอดตรงเนิน
ประมาณนั้นอ่ะ ถ้าเราจอดไม่ได้เราก็ต้องไปยูเทิร์นกลับมาก่อนอ่ะ
คุณต้องเดินวะ คุณต้องคุณอยากได้ช็อตเด็ดคุณต้องเดิน
กระจกกระจก
คุณไปรออยู่ข้างหน้าเลยเอาออกเลย คุณต้องเดินอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเบรกเขาดิใช่ไหม
อืม เอาละครับ
คุณต้องเดินไปเลยเดินไปนู่นอ่ะ
อืม
ไปพี่ ไป ข้างหลังก็มาอีกยาว
เออยาวเยอะเงี้ย
แต่เราจะไปยังไงไปถ่ายยังไงผมออกตรงจะสัก เราต้องวิ่งลงข้างทางวะ
วิ่งลงข้างทางก็ไปดึงอีกกูกลับมาดึง
พวกเยอะน้องกลัว จะไปไปไม่ไปพี่ข้างหลังมันรถน้อยแล้วมันไม่ติดมั้ง
ติดเหมือนกันหมดเนี่ย
จะเข้าก็ไม่เข้าแล้วพี่เอ้ย
เขาเปิดไฟพอหมากอ่ะอ่ะเปิดเปิดมันจะเลี้ยวซ้ายอ่ะซ้าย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 เบาเบา
เออ ใคร
ซ้ายเปล่า อ๋อซ้ายซ้าย
เราจะไปซ้ายเหรอ
อืม
ผมว่าเราต้องไปจอดตรงทางป่าไม้ดีกว่าป่ะ
เขาอ่ะ เขาเขาเขาจะเข้าขวา
ตรงตรงทางที่มันมีทางไปกรมอะไรนะป่าไม้อะไรนะ ว่า ก็ให้เข้าเหรอ
ให้รถเปล่าถอนตอได้ไงวะเนี่ย
เอาแล้วงานเข้า
อ้าว
มาเพราะมาเพราะเหตุการณ์นี้เลยปะ
เราจะไปเลนไหนเลย
แอร์มันเย็นหรือกระจกมันมัวเนี่ย
กระจกมันมัวเปิดแอร์ไว้เนี่ยมันถ่ายไม่ชัดเนี่ย
กล้องคุณไม่ชัดเอง
มีเกี่ยวเบาดิเบา เดี๋ยวมันจะมาไหลมาใส่หน้ารถงานงอกอีก
ต้องเอารถ จอดไว้แล้วเราเดินเล่นไปนู่นเลยได้
จอดไว้ตรงนู้นได้นะนะ
เฮ้ยนั่งมอไซค์ไปนู่น มันมันจะหมดในรถอะ